Football History คลิปนี้ขอเสนอ วิธีการทำงานของเป๊ปกวาร์ดิโอลา ชายผู้พาแมนซิตี้ครองโลกฟุตบอล ในฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ต่อจากมานูเอล เปเยกินี ซึ่งตอนนั้นเรือใบสีฟ้าก็พอจะประสบความสำเร็จมาบ้างแล้ว แต่ก็ไม่ได้ถูกจัดให้อยู่ในระดับโค้ชทีมแต่อย่างใด ฤดูกาลแรกของเป๊ปในอังกฤษยังถูกมองว่าล้มเหลวด้วยซ้ำครับ พอจบด้วยการเป็นอันดับที่สามของตาราง และตกรอบฟุตบอลถ้วยทั้งหมด เป็นครั้งแรกในชีวิตของเป๊ปที่จบฤดูกาลด้วยมือเปล่า ไม่มีถ้วยแชมป์แม้แต่ใบเดียว หลายคนมองว่าเขาอาจจะเอาชื่อมาทิ้งที่อังกฤษด้วยซ้ำไป แต่เวลาผ่านมาจนถึงปัจจุบัน เป๊ปพาแมนซิตี้กลายเป็นทีมอันดับหนึ่งของอังกฤษ แทบจะผูกขาดแชมป์พรีเมียร์ลีกถาวร โดยมีเพียงลิเวอร์พูลที่สอดแทรกได้ครั้งเดียวในซีซั่น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นอกนั้นทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์กวาดแชมป์ทั้งหมด โดยพวกเขาคว้าแชมป์มาครอง ห้า สมัย ตั้งแต่เป๊ปเข้ามาคุมทีม รวมถึงการสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมที่สอง ที่คว้าทริปเปิลแชมป์ สามารถกวาดแชมป์รายการใหญ่ครบ สาม รายการ ทั้งพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในซีซั่นเดียว หลังจากมีเพียงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้เป็นทีมแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เป๊ปกวาร์ดิโอลาทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้กลายเป็น The Genius of Everything ได้อย่างไร จินตนาการที่สำคัญกว่าทุกสิ่ง สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เป๊ปกวาร์ดิโอลากลายเป็นโค้ชที่แทบจะไร้คู่ต่อกรในโลกของฟุตบอล คนที่ทำให้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน โจเซ่ มูรินโญ่ หรือแม้แต่เจอร์เก้นคล็อปยังต้องยอมรับนั้น อยู่ในคำพูดของโยฮันครอยฟ์ครับ ซึ่งเป็นบรมครูของเป๊ป เขาเป็นโค้ชที่มีจินตนาการสูงที่สุดในโลกของฟุตบอล เขากล่าวถึงเป๊ปเอาไว้แบบนั้นครับ จินตนาการของเป๊ปอยู่ล้ำหน้าทุกคนในวงการอย่างมาก มากถึงในระดับที่ช่วงแรก ตอนที่เป๊ปเข้ารับตำแหน่งในทีมบาร์เซโลนาเมื่อปี สองพันแปด ลูกทีมของเขายังมองว่าเขาบ้าหรือเปล่าที่พูดอะไรออกมา หนึ่งในคนที่ออกมาบอกเล่าประสบการณ์ครับ คือบิกตอร์ บัลเดส อดีตผู้รักษาประตูของบาร์เซโลนาในยุคนั้น ผมจำบทสนทนาแรกกับเขาได้ เราคุยกันในห้องทำงานของเขา เขามีกระดานแทคติกพร้อมกับแม่เหล็กเล็กๆสองตัวแปะไว้ โดยอยู่นอกกรอบเขตโทษฝั่งละด้าน แล้วเขาก็ถามผมว่านายรู้หรือเปล่า นักเตะสองคนนี้คือใคร บัลเดสก็ตอบกลับไปครับ ว่านี่คือเซนเตอร์แบ็กไง ตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่าเขากำลังพูดถึงอะไรอยู่ แต่เขาก็พูดต่อว่าเวลาที่นายได้บอล นี่คือตำแหน่งที่ฉันอยากให้พวกเขาอยู่ ตอนนั้นผมคิดว่าเขาบ้าแน่ๆ ก่อนที่เขาจะบอกว่านายจะต้องส่งบอลให้สองคนนี้ แล้วจากตรงนี้นี่แหละที่เราจะเริ่มสร้างเกมกัน บัลเดสยอมรับว่าตอนนั้นเขาคิดว่าเป๊ปบ้าไปแล้วครับ เพียงแต่ด้วยความที่เขาก็มีความบ้าอยู่ในตัวเหมือนกัน เลยรู้สึกคุยไปคุยมาแล้วพอรู้เรื่องอยู่ เขาเลยตอบเป๊ปกลับไปว่ากองหลังต้องกล้ามากนะ ที่จะรับบอลตรงนี้ ก่อนที่เป๊ปจะตอบกลับมาว่าไม่ต้องห่วงนั่นมันเป็นงานของฉัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นฟุตบอลในแบบของเป๊ปกวาร์ดิโอลา ซึ่งกลายเป็นต้นแบบของเกมฟุตบอลสมัยใหม่ในปัจจุบัน ซึ่งทีมสมัยใหม่จะเริ่มสร้างเกมจากแดนหลังขึ้นมา และเริ่มเป็นที่ยอมรับกันมากขึ้นในไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยที่อย่าลืมว่าเป๊ปคิดมาได้ตั้งแต่ สิบห้า ปีที่แล้ว แต่จินตนาการอย่างเดียวของเขามันไม่พอครับ เพราะสิ่งที่จะทำให้ทีมฟุตบอลทีมหนึ่งประสบความสำเร็จได้ คือความสามารถของคนที่เป็นโค้ชที่จะต้องถ่ายทอดสิ่งที่อยู่ในหัวให้กับลูกทีมให้ได้ เพื่อที่จะนำไปปฏิบัติได้จริงในเวลาแข่งขัน เรื่องนี้คือสิ่งวัดความสามารถและความแตกต่างกันในระดับโค้ช เพราะเราพอจะบอกได้ว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาน่าจะเป็นโค้ชที่สอนลูกทีมได้เก่งที่สุดคนหนึ่ง เพราะนักฟุตบอลที่ถูกส่งลงสนาม ไม่ว่าจะตัวจริงหรือตัวสำรอง ต่างก็สามารถเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขาทำตามหน้าที่และคำสั่งที่ได้รับมอบหมายอย่างเคร่งครัด เพียงแต่ก่อนจะเล่นได้ในระดับนี้ ทุกคนแทบจะเกลียดเป๊ปเลยทีเดียวครับ นั่นเป็นเพราะกุนซือสมองเพชรคนนี้ เป็นประเภท perfectionist ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ ทุกรายละเอียดในการเล่นจะต้องเป๊ะตามอย่างที่เขาคิดเท่านั้น ดังนั้นในเวลาฝึกซ้อม เป๊ปจะเป็นคนที่เคร่งเครียดและจริงจังอย่างมาก เอาใหม่ เริ่มใหม่ ทำอีกครั้ง นี่คือคำที่จะได้ยินบ่อยสุดจากเขา การทำงานแบบนี้ใช้พลังงานสูงมากครับ โดยเฉพาะเป๊ปที่ต้องคุมทีมที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ฝีเท้าระดับโลกมากมาย ซึ่งนักฟุตบอลเหล่านี้แน่นอนว่าย่อมมีอีโก้สูง ที่จะต้องผลักดันตัวเองให้ก้าวมาถึงจุดนี้ได้ การที่จะทำให้นักเตะเหล่านี้ยอมรับและเชื่อฟังคำสั่ง นั่นหมายถึงเป๊ปต้องใช้พลังงานมหาศาลในการกำราบนักเตะเหล่านี้ และไม่ใช่ทุกคนที่จะทนเขาได้ครับ ต่อให้ทนได้ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทนตลอดไป เพียงแต่ถ้าใครทนความเข้มข้นจุกจิกของเป๊ปได้ ก็มีโอกาสสูงที่จะสามารถพัฒนาการเล่นไปได้อีกขั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้นักเตะจะรู้ตัวดีเมื่อเวลาผ่านไป นักเตะของเป๊ปหลายคนต่อให้แยกทางกันไปแล้วก็ยังรักและเคารพอยู่ เพราะครูใจร้ายคนนี้แหละที่ทำให้พวกเขาได้ดี ย้อนกลับไปในตอนที่เป๊ปเข้ารับตำแหน่งคุมทีมแมนซิตี้ ตอนนั้นพวกเขาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วสองสมัย ในยุคของโรเบโต มันชินีและมานูเอล เปเยกินี ปัญหาคือหลังปีที่ได้แชมป์ผลงานของซิตี้จะตกลงอย่างมีนัยสำคัญครับ เหมือนในฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ซึ่งเป็นปีก่อนที่เป๊ปจะเข้ามาคุมทีม ปีนั้นซิตี้ทำได้แค่เบียดเข้าป้ายได้ไปแชมเปี้ยนลีกแบบเฉียดฉิว เป๊ปรู้ดีว่าแมนซิตี้ยังต้องทำอะไรอีกมาก เพื่อที่จะไปอยู่ในระดับเดียวกับแมนยูไนเต็ด เชลซี และลิเวอร์พูล รวมถึงยอดทีมในยุโรปอย่างเรอัลมาดริด บาร์เซโลนา และบาเยิร์นมิวนิก พวกเขายังขาดสิ่งที่เรียกว่า winning culture และ champion mentality ซึ่งหมายถึงความรู้สึกที่ว่าทีมจะต้องเป็นผู้ชนะและชนะเท่านั้น ไม่ว่าจะลงแข่งสนามไหน รายการไหนต้องเต็มที่ทุกนัดที่แข่ง ห้ามหย่อนยานแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้ ว่าแล้วในการประชุมทีมครั้งแรก หลังเข้ามารับตำแหน่งกุนซือ เป๊ปก็เรียกทุกคนมารวมตัวกัน ก่อนที่จะเปิดคลิปวิดีโอในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาล ซึ่งแมนซิตี้เสมอกับสวอนซี หนึ่งหนึ่ง ในคลิปที่เป๊ปเปิดนั้นเป็นคลิปหลังจบเกมครับ โดยมีภาพของเควินเดอบรอยน์กองกลางดาวรุ่งในเวลานั้นที่ดีใจกับการที่ทีมได้ไปแชมเปี้ยนลีก แม้จะไม่ได้ดีใจจนตัวลอย แต่ก็ยังชูมือขึ้นฟ้าด้วยความยินดี คำถามของเป๊ปคือทำไมพวกนายถึงไม่ไปดีใจด้วยกันกับเดอบรอยน์ อารมณ์เหมือนว่าทำไมไม่มีใครดีใจกับความสำเร็จของทีม แม้มันจะเล็กน้อยก็ตาม จากจุดนั้นเองครับที่ไม่ว่านักเตะคนไหนก็ตามได้เข้ามาอยู่ในทีมของเป๊ปทุกคนจะต้องเข้าใจว่านี่คือทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาทีมที่ลงแข่งเพื่อชัยชนะเท่านั้นต่อให้ต้องเจออุปสรรคขวากหนามยากเย็นอย่างไรก็ต้องคว้าเอาชัยมาให้ได้ เหมือนในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นปีที่สองของเป๊ปปีนั้นซิตี้ผงาดคว้าแชมป์ได้อย่างรวดเร็วก่อนจบฤดูกาลหลายนัดซึ่งโดยทั่วไปแล้วทีมอื่นๆอาจจะเบาเครื่องให้นักเตะได้พักสบายๆกันบ้างแต่เป๊ปไม่ทำแบบนั้นครับเขายังคงให้ทีมเล่นอย่างเอาจริงเอาจังโดยมีเป้าหมายสำคัญคือการคว้าแชมป์ให้ได้ร้อยคะแนนซึ่งสุดท้ายพวกเขาก็ทำได้จริงๆและสิ่งเหล่านี้ถูกปลูกฝังมาเรื่อยๆครับผ่านการต่อสู้ที่ยากลำบากไม่ว่าจะกับลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกที่ต้องเบียดกันถึงนัดสุดท้ายถึงสองครั้งและในแชมเปี้ยนลีกที่ผิดหวังมานับไม่ถ้วน สุดท้ายจิตใจที่มุ่งมั่นก็ทำให้พวกเขาคว้าชัยชนะได้เสมอ และสำหรับคนที่เคยประสบความสำเร็จมันเป็นเรื่องปกติที่คนเหล่านั้นจะเชื่อมั่นในแนวทางที่ตัวเองเคยทำไว้แล้วได้ผล และโลกของเรามันเปลี่ยนแปลงทุกวันครับคนที่เคยตามหลังก็พร้อมที่จะค้นหาคำตอบใหม่ๆเพื่อที่จะเปลี่ยนมาเป็นผู้ชนะให้ได้แต่ปัญหาสำหรับบรรดาคู่แข่งของเป๊ปกวาร์ดิโอลาคือการที่เขาเป็นคนไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง และสนุกกับความท้าทายในการค้นหาคำตอบและแนวทางใหม่ๆอยู่เสมอ ตั้งแต่สไตล์การเล่นในแบบติกี้ตากะที่เป็นตำนานในทีมบาร์เซโลนาถึงการเปลี่ยนแปลงไบเยิร์นมิวนิกให้กลายเป็นทีมที่เก่งทั้งการครองบอลและวิธีการเล่นรวดเร็วสายฟ้าแลบรวมไปถึงการคิดค้นตำแหน่งใหม่ๆในเกมฟุตบอลอย่าง inverted fullback ที่ให้ฟิลิปลามและโจชัวคิมมิชจากแบ็คขวาลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์และยิ่งกับแมนซิตี้เองเป๊ปได้ทดลองทีมมาแล้วหลายครั้งครับจากยุคที่ใช้ความรวดเร็วของผู้เล่นอย่างเรรอยซาเน่ลาฮิมสเตอร์ลิงและศูนย์หน้ามหาปลัยอย่างเซอร์คิโอเกโรจนมาถึงการเริ่มค้นหาแนวทางใหม่ๆเมื่อเกโรบาดเจ็บและโรยลาซึ่งก็นำไปสู่การทดลองใช้ระบบการเล่นแบบ false nine การดันอิลคายกุโดกันกองกลางตัวเชื่อมเกมของทีมให้เข้ากรอบเขตโทษมากขึ้นเพราะเขามีความสามารถในการทำประตูและหาตำแหน่งได้ดี ในซีซั่นก่อนเป๊ปเองเจองานยากไม่เบาครับเพราะเขาต้องการเออร์ลิงฮาแลนด์เข้ามาเพื่อหวังแก้ปัญหาเดิมๆที่มีในเรื่องการสร้างโอกาสได้มากแต่ไม่มีคนใช้โอกาสเหล่านั้นทำประตูในฤดูกาลก่อนๆซึ่งมีผลอย่างมากในเกมสำคัญที่ตัดสินกันด้วยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆการมาของฮาแลนด์หมายถึงการที่ซิตี้ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบสไตล์การเล่นใหม่หมดเริ่มจากการเล่นอย่างวูบวาบและรวดเร็วแต่ก็เป็นปัญหาของพวกเขาครับเพราะคู่แข่งพร้อมเล่นงานกลับอย่างรวดเร็วเช่นกันทำให้เป๊ปต้องหาสูตรใหม่ไปเรื่อยๆจนพบว่าต้องกลับมาเล่นเน้นครองบอลและแน่นอนเป็นหลักแม้ว่าจะแลกกับการที่ฮาแลนด์จะได้บอลน้อยลงไปก็ตามเพื่อที่จะเล่นแบบนั้นเป๊ปปรับระบบการเล่นใหม่ใช้กองหลังสามคนบ้างโดยลองใช้เจาคันเซโลหรือแม้แต่จอห์นสโตนที่ได้ลองเล่นในตำแหน่งกองกลางร่วมกับโรดี้และกลายเป็นสุดยอดการค้นพบของซีซั่นก่อนพอทำให้เกมของทีมไหลลื่นและสมดุลมากขึ้น ก่อนที่ซีซั่นนี้จะเป็นริโค ลูอิส ไอหนูดาวรุ่งแบ็คขวาที่มี skill set คล้ายกับฟิลิปลามและโจชัวคิมมิชและได้ลงเล่นในตำแหน่งกองกลางแทน นอกจากนี้เป๊ปยังแก้ปัญหาเกมรับในแบบที่ไม่มีใครคาดคิดครับโดยการอัดเซนเตอร์แบ็กลงไปยืนเป็นแผง back four ทำให้เกมรับของพวกเขาเหนียวแน่นยากจะเจาะได้ แม้จะต้องแลกกับการสนับสนุนเกมรุกที่ลดลง แต่ก็ได้เรื่องของความเหนียวแน่น และความแน่นอนด้วยวิธีการเล่นเข้ามาแทน สิ่งเหล่านี้ทำให้เห็นครับว่าเป๊ปเป็นคนที่คิดหาวิธีทำให้ทีมดีขึ้นตลอดเวลา และทำให้ทีมของเขาเป็นผู้ชนะอยู่เสมอ โดยที่ไม่ว่าใครจะชอบเขาหรือไม่ เราต่างก็ต้องยอมรับในความสุดยอดของเป๊ปนี้ และนี่คือวิธีการทำงานของเป๊ปกวาร์ดิโอลา ชายผู้พาแมนซิตี้ครองโลกฟุตบอล